วันนี้เราจะมารีวิว ผลสายฟ้านะหรือว่าผลลัมโบ ซึ่งผมยืมรหัสเพื่อนมา ดูสิ โอ้โห สตัด ใช้ได้เลย ผมจะพยายามให้ ท่านผู้ชมนะครับ ให้พี่ๆนะครับ เข้าใจให้ 100% นะครับ skill แรกนะครับ ก็จะเป็น dragon มังกรสายฟ้านะครับ ก็จะ โคตรเร็วเลย เนี่ยเอฟเฟกต์ก็ประมาณนี้ ใช้ Devil Fruit 0นี่ ผมใช้ประมาณ4ครั้งนะ skill X เป็น 5 เม 5 5 เม 5 เม 5เป็น beam เนาะ เสียงก็เป็นของเสียงน้ำแข็ง ดูประมาณนี้ ส่วน skill V skill C กับ skill V ผม แล้วก็ skill E เนี่ยผมจะใช้แค่รอบเดียวนะ นี่ แค่นี้พอ skill C L ทรอเป็น สายฟ้าตกลงมา เอาได้แล้วเหรอ อ่ะต่อ skill V เป็น ลูกบอล ซึ่ง ผลสายฟ้าเนี่ยคือลงดันดีมาก แล้วก็ skill E เป็น แบบ warp นะ แล้วก็ Mastery หรือ Devil Fruit เนี่ยก็ดูเอาเองเลยนะ E 200 B 150 C 100 X 50ก็ Z 0